มาวันนี้จะพาไปจับปลาไปดูเขาตกปลากัน พยายามไปไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ขับเกมไป ไป ไปนากันไปเลย ทุกคน ถึงแล้วค่ะตอนนี้ กำลังเดินไปดู ตรงนี้จะเป็นของ ของลุงเนาะลุงข้างบ้าน ได้ไหม
มันไม่ลงอย่าถ่ายมันไม่ลง
มีปลาฉลามติดไหม
มันไม่ลงอย่าถ่ายอายเขา
อืม ฉันว่าไม่ได้ นี่เนาะดูดูเขาทำเป็นฝายแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร ลี่ลี่ลี่ทุกคน เขาเรียกว่าลี่เนาะ นี่นี่ทุกคนดู
อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
ดูนี่นี่น้ำจะไหลมาจากนู่นเนาะตรงนี้จะเป็นคลองคลองใหญ่เหมือนกัน ยาวมาจาก เอ่อตำบลหนึ่งมาถึงตำบลหนึ่งแล้วก็ไปอีกตำบลหนึ่งแล้วก็ไปหาอำเภอหนึ่ง ก็ หลายต่อเลย เนาะนู่นทุกคนนู่นปลาปลามันจะไหลลงไปในน่ะเห็นไหม เราอยากลงมากเลยตอนนี้ วาย ไปดูตรงนู้นกันไปดูนู่น ไปไปไปดูกันเลย ช่วงนี้เป็นฤดูหาปลาไอเดียไปไม่ได้ แม่ออกมาเห็นจะไป มันเข่าได้ทีละคนนะทุกคน โอ้ได้ปลาด้วยปลาอะไร ปลาสลิดทุกคนปลาสลิด นี่ปลาสลิดขังไว้หนึ่งตัว เดี๋ยวรอคุณยายดวงออกมาแล้วจะเข้าไปดูกัน นู่นนู่นนู่นทุกคนปลาตัวใหญ่อยู่ตรงนู้น มันกล้องกล้องมันเป็นเลนเลนกว้างนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลนปรับเลนธรรมดาก่อน มันไม่ค่อยลงมากมันเพิ่งน้ำเพิ่งมาวันนี้วันแรก แค่พอได้กินเมื่อเช้านี่ก็กินข้าวกับปลาทอด ได้มานิดหน่อย เดี๋ยวจะเดินไปเดินสะพานหน้าอ้ายนี่แหละ ดูโอ้ยเนาะ ฉันจะตกไว้นี่น่ะ ถ้าตกตกมาที่อายเขาเลยเด้
อ่ามามามาดูปลาดูปลา
นี่
ดูวิถีชาวบ้าน
อ่าเจ้าของแพปลานะคะ แพปลาซิว ดูหนาวเลยทุกคนอันนี้จะของแพปลาซิว เหมือนดีนะ นั่นไงมันก็จะไหลมามันจะข้างอยู่แบบนั้นอ่ะ
นี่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 
เดี๋ยวหาบันดินดีๆกันเด้อ
นี่นี่นี่ไม้แล้วตัวหนึ่ง
นั่นนั่นนี่ปลาสลิดทุกคน
ใหม่ๆเลยนี่ตัวนี้ใหม่ๆเลย
นี่ตัวใหญ่ มันไหลมาเมื่อกี้นี่
ไหลมาใหม่ๆเลย
โอ้มันก็ได้มันก็จะไหลมาแต่ทางนู่นเนาะ เข้ามา
แล้วมันก็จะมาลงนี่
แล้วมันก็จะมาลงนี่ ตรงนี้พี่หนึ่งยกสิ นี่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 เออมีปลาสลิดสองตัวสามตัว แล้วนั่งทำไมเนี่ย
นั่งเฝ้า
นั่งเฝ้ามันเข่าแบบเนี้ย
ก็นั่งเฝ้า
โอ้ยตกเลยอย่ามา
ไม่เฝ้าเขาก็ขโมยเราอ่ะมาถ่ายวิดีโอคนรู้ทั่วประเทศปะนี่
อ่า พี่กัดเด้อถนนสองสี่ทุกคนเด้ออยู่ในช่วงของอำเภอดงมุนมากเขียนว่าคลองเมืองเนาะ ตรงนี้แหละแวะเอาได้
ถ้าสาวๆอ่ะแวะเอาได้เลยถ้าผู้ชายแวะหัวแตก มีเรื่องอ่ะถ้าผู้ชายอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่อง
เออถ้าถ้าสาวๆได้แวะเอาได้เลย
เฮ้ น้ำ ลุงนัดไปไหน ลุงนัดไปไหนเนี่ย
อยู่ไปบ้านเขาในนา ลงไปนา
นี่ พี่หนึ่งแกนี้ฉันจะไปนั่ง ทุกคนเมื่อกี้เรามองเห็น ฟ้ามันเข่ารอบแล้วเนาะเขาลี่แล้ว เราเดินผ่านสะพานไป โอ้ย หวาดเสียวกลัวตก นี่นี่นี่ เออเขามาอยู่นู่นนู่นนู่น เหมือนว่ามันจะกระเด็นนู่นอ่ะมันลงไปนู่นหมดแล้ว ทุกคน มันลงไปแล้ว เรามาไม่ทันมันนั่นน่ะเห็นไหมทุกคนมันว่ายน้ำทวนน้ำอยู่นู่นน่ะ นู่นมาเต็มเลยเต็มเลยนี่กระโดดเต็มเลย ว้ายเข้ามาเต็มเลย ทำไงทีนี่ เขาไปเลย นี่นี่นี่ เอาช้อนตักเขาบอกว่าเอาช้อนตักมันจะได้ไม่ตาย นี่นี่เต็มเลยเต็มเลย อือ อือ
เออไหลลงมันไหลลงตรงนี้ช่วง
เออเมื่อกี้เมื่อกี้มองเห็นว่ามันมันกำลังจะลงไง
นี่น่ะกำลังพุทธหา อ้าวตะลึง
เอาตะเลิด ปลาเขาหายหมดวันนี้เลยทุกคนเลย โยนปลาตะเลิด โอเค หมดแล้วเปียกแล้ว นู่นเต็มเลยอยู่นู่น
เขาจะเปียก
ทีหนึ่งยกแล้ว โอ้ย มีเต็มเลยค่ะ ยังมากปลาสลิดตัวอย่างใหญ่อะ โอเคเอาไว้เอาไว้ไว้ เดี๋ยวจะรวมกำลังรวบรวมตอนนี้ ได้อย่างมาก เป็นกองเลยทุกคน ปาด ไม่จะกินมดนี่นะ
พูดดีๆ พูดภาษาโคราชยังบ่ไหล
เออนี่ปลากัดทีหนึ่งเอาปลากัดไปให้ฉัน
ไม่ใช่
ฉันจะไปลงสระไออ่าง
เออ
แม่แม่ เอาปลากัดไปลงอ่าง
อะไร ลงอ่างไหน
อ่างบ้านเรา
ไปใส่อะไรไป
ทำ เอามันมาหมุนอะไรก็ตูดดีนะ แล้วก็พากันตกน้ำกันหมด
นี่ก็ไม่ด่าใครตังรู้
ไอ้ตั้งหลาย
มันลงไปยังช่วงยังวะ
เออไอ้พวกนี้ที่ปากบอก แล้วมันก็ค่อยลงมาไง
มันลงมาเป็นหมู่ของมัน
เป็นช่วงๆเป็น
เออ
จังหวะมัน
น้ำมันก็ไหลมาเรื่อยๆทุกคนทางนู้นทางเขื่อนบางนู้นเขื่อนจะแตกแล้ว
ไปถึงไหนกัน
ยกยกได้ขาแยงอยู่ดู
ไปถึงไหนกันเกินตรงไหนจะติด
ทางนู้นแหละ
กระบวนที่ช่องน้ำไหลไปหน่อยเลย
นู่นปลาช่อนน้อยมีหนึ่งปลาช่อนน้อยเหยียบซะ
ของตา สาม
เออ
ใกล้พังแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้พังมีปลากัดทุกคนปลากัดเอ
ทำไมก็ไม่คือเขา
ไปนู่นเนี่ย
ตาสาม
นี่นี่ตัวนึงตัวนึงตัวนึงมีลูกปลาช่อนพ่อ
ไหนลูกปลาช่อน
ตอนนี้เราจะดูทั้งหมดที่มีเนาะ แม่ไอเดียตกน้ำไหม อันนี้อะไรเนี่ย
อะไร
ไม่มี
ไม่ใส่กระบาด
อือหืออือหือ
นี่เราโลมนะครับลุ้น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 
ก็ขายไป ไปเอง ตั้งขายหน้าทางเลย
ลุ้น ลุ้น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 
มาดูกันทุกคนได้หลายไปเลย
อ๋อ
วินาทีที่เรารอคอย
ลุ้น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 
เปิด ดูนะดูนะ มาเลยมาเลย นี่ ยะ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 เลย โอ้
โอ้
เยอะมาก
โหทอดนี่กินเนาะก้อยมาหนึ่ง
พอพอพอเดี๋ยวมันจะตาย เดี๋ยวมันจะตาย
ก้อยมาหนึ่ง
อะไร
ก้อยใส่ไข่มดแดงก็ใส่ไข่ตัวมดแดงหยิบใส่
นั่นดิ เดี๋ยวมันจะตายต้องปล่อยไว้อย่างนี้ แล้วใส่ในนี่มันตายเองนะ
เมนูวันนี้กินอะไรดี
ก้อยปลาซิว
อันนี้ของเก่านี่ของเก่าไม่ได้ปน
อันนี้มันตายอันนี้มันตาย
เออนี่มันตาย
มันเริ่มไหลไหมก็ ไปทุกคน
พอมันเงียบ
วันนี้ ปิดคลิปกันเท่านี้เลยเนาะนู่นมันไหลมาอีกแล้วเต็มเลยนะ วันนี้ก็ปิดคลิปกันเท่านี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูอะไรเนาะเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาไปดู จะทำอะไรที่ไหน เดี๋ยวจะมาลงให้ดูใหม่ วันนี้ก็ลากันไปแค่นี้เดี๋ยวไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตากันหรอกคลิปเนี่ย วันนี้หน้าตาไม่ค่อยงาม ไปแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ทุกคนจ๋า เราจะไปตักปลากันแล้วตอนนี้ เรากำลังจะเดินข้ามน้ำไปตักปลา
ข้าวแม่ที่ขายบ้านจ้า
ลื่นไหมเนี่ย ตกน้ำจะเด้อ ตาย นี่ตกน้ำไหมเนี่ยดูทุกคนเอ้ยน้ำแรงกว่าเมื่อวานอีก คลิปวิดีโอเนี่ยทำการถ่ายทำสองวันเด้อ
น้ำมันนี่จะแรงกว่าเมื่อวาน
วันนี้น้ำอย่างแรงรู้ป่ะ เอ๊ะ วันนี้น้ำแรง
มามามา ประมาณสิบนาทีเรามาดูทีนึง
สิบนาทีจับทีหนึ่งว้ายปลาทุกคนเอ้ย ยังไหล นู่นน่ะนู่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดู
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เดี๋ยวจะมาเอาปลามาใส่กันดึง
ภาพจริงนะคะ ไม่ใช้ตัวแสดง นี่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  โอ้โห
เดี๋ยวเราตะล่อมตะล่อมก่อนเขาเรียกเสนอคำว่าตะล่อมนะ ตะล่อมให้มาอยู่ด้วยกันก่อน ไอ้นั่นนายเหรอโอ้แมวมาว่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวกำลังกำลังเอาใส่
ปลาสลิดชนขาเมื่อกี้ตัวหนึ่ง
เนี่ย
สองตัวแล้ว
ไม่น่ามันแรงกว่าเมื่อวานอย่างคักเลยเนาะ น่ะเออน่ะเออน่ะ ปัด ไปที่นี่
เดี๋ยวเอาปลาสลิดก่อนสองตัวชนเมื่อกี้
ปลาสลิดเข่าหลายเนี่ย
สามตัวเลย นะ
โอ้ตัวอย่างใหญ่เลยปลาสลิด ไปแล้วเดี๋ยวกลับไปดูฝั่งนู้น
ไปไปดูนู่นเดี๋ยวตกน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูตรงที่นี่
มาดูมาดูวิธี
นี่เด้อ เทออก
ว้าว
ปั๊บ โอ้โหปลาสลิดตัวอย่างใหญ่ สดๆเลยทุกคนใครสนใจก็แวะซื้อได้เนาะ
Oh my god อย่าพระเจ้า
โอ้ ใครสนใจก็แวะซื้อได้อยู่ข้างเออถนนสองสี่ ช่วงไอ้น้องบุญมากน้องจีเนาะทุกคนเนาะ อยู่ขาเขาโคราช
ว้าว
โชคชัยเดชอุดม
โอ้ ปลาสลิดนี่เยอะเนาะ
ปลาสลิดมาก ปลาขาวหน่อยโอ้ย
นี่ ว่านี่แหละนางสดนี่
ไม่มีกุ้งเขาเนี่ยมันนี่
ไม่มี ปลาขาวกำลังจะใหญ่
อืม
ยาย
อืม
ยายเรื่องนี้ตายแล้ว
ไม่ติดเลย
อืม
ต้องลงไปช่วง
สดๆเลยค่ะทุกคนเอ๋ย สดจริงอะไรจริง สดกว่านี้ก็คือจะปล่อยลงน้ำกับคืนแหละ
อันนี้ก็มีใส่นี่
ว่างั้นเนี่ยเอาปล่อยลงน้ำไป
ปลานิลหน่อย ปล่อยลงน้ำกับคืน โอ้มีปลารดด้วย
มึงเอาไปไหน
เอามาปล่อยลงน้ำ
ล้างเอาล้างเอาล้างเขาทำไมมันตาย
นะ เดี๋ยว อยู่นางหนึ่งว่านางอันนี้
ว้าว อย่างงาม
ฮะ
อันนี้หนู
สักบาท หมดนี่เท่าไหร่คะ
ไม่ใช่พ่อข้าง
โปรโมทเดี๋ยวโปรโมทฮะเอาเปิดหน้าเปิดตาเด้งให้สาวๆจะได้เห็นหนุ่มโสดนะคะ
ไม่ใส่อะไร
ว้า ว
นี่กระเทียมดีๆป่ะหือ
มันเป็นผง ผงอย่าติดตะกร้า
นี่ ขายเป็นถ้วยเนี่ยถ้วยยักบาท
ไม่รู้
เอาแล้ว
ไม่ใช่พ่อข้าเนาะ
ใครคือพ่อค่ะ แล้วขายได้ดีตังใคร
ไม่รู้นู่น
อืม
ขายอะไรซื้อเบียร์กิน
ยายจันล่ะ
ไม่รู้อยู่ไหนรู้
เอากระเด็นมาแล้ว นี่เดินหน้าตาเจ้าของแพปลา
ของเพ
เจ้าของแพ
เดี๋ยวของเพรวยอะไร
แม่มีปลาดุกเล็กด้วยนะแม่ แม่นี่ไงกุ้งกุ้งกุ้ง
ของแพปลาไร่อ้อยร้อยไร่
โอ้มีลูกปลาดุกด้วยแม่ เดี๋ยวมันกำลังจะตาย มันจะตายด้วยปล่อยมันนะ
ไหนลูก
ปล่อยมันได้ไหมล่ะ ลูกปลาดุก
เขาก็อย่าปล่อยแบบงูนี่นะเขาปล่อยนั่นแหละ
มันจะตายก่อนนะไม่ไม่เราไม่ปล่อยเลย
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยเลย เอาไปปล่อยเลย
นี่นี่อีก อันนี้ลูกปลาซ่อน ทุกคนเอ๋ยเราก็จะคลำของเขาแล้วค่ะตอนนี้ นะเห็นลูกปลาช่อนเมื่อกี้หายนี่นี่ลูกปลานิล
เดี๋ยวลูกไปนี่
แบบนี้เราเราจะปล่อยกับคืนเนาะ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่ว่าเมื่อวานเราก็กินไปเยอะแล้วแหละ วันนี้เราจะปล่อยไส้นี่ถ้าเกิดว่ามันมาก็คือว่าเราจะปล่อย ลูกปลานิลเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปลาขาวอย่างนี้เราไม่ปล่อยเด็ดขาด
เอามากิน
ปลาสลิดล่ะ
วัน
ปล่อย
โอเคปลาสลิดเราไปจับตอนมันใหญ่แล้ว ค่ะทุกคน ที่นี่เรา
ลูกปลาดุกต้องหลายตัว
ทำการ
ยายจับให้หนูหน่อย
คลิปวิดีโอนี้เราทำการถ่ายทำกันสองวันเนาะเพราะว่าวันแรกที่เราดักดักลี่ก็คือว่าปลายังไม่ค่อยเข้า
ทำไม
ที่นี่ว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตก ฝนตกก็คือว่าเมื่อคืนปลาเขาเยอะมากแต่ว่าเราไม่ได้มาถ่ายเนาะ แล้วพอวันนี้ตอนเช้าก็คือว่าปลาตอนเนี้ยปลากำลังเข่าเลย เราเราก็ได้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วแหละว่า คือว่า ตอนนี้ปลาซิวปลาซิวมีปลาซิวมีปลาสลิด แล้วก็มีเป็นลูกลูกปลานิลเนาะลูกปลานิลก็มีเยอะเหมือนกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาซื้อก็สามารถมาซื้อได้แวะซื้อได้ตรงช่วงอ่าถนน ถนนโชคชัยเดชอุดมหมายเลขสองสี่ขาเข้านครราชสีมาอยู่ในช่วงระหว่างอ่าอำเภอหนองกี่กับอำเภอหนองบุญมาก อำเภอหนองกี่กับอำเภอหนองบุญมาก นั่นแหละ ก็มันจะมีป้ายเขียนว่า อ่า สำนักสงฆ์คลองเมือง มีป้ายเขียนว่าขายปลาแหละในช่วงคลองเมืองใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ประจำก็จะรู้ดีว่า ตรงนี้คลองเมืองเนาะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปเท่านี้แหละ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรทำอะไรที่ไหน เดี๋ยวฝากเพื่อนๆมาติดตามกัน วันนี้ก็ คลิปวิดีโอที่ทำ คือมีจุดประสงค์ที่ว่า เราอยากทำไปในทิศทางที่แบบว่าเป็นบันทึกสตอรี่ของเรามากกว่าว่าเราอยากทำอะไร ตอนอายุเท่าเนี้ยเราทำอะไรบ้าง คือว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแหละ ในช่องก็คือว่าจะเป็นความชอบส่วนตัวที่เพื่อนๆเห็นที่ได้ลงลงไปคือว่าเป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆเราชอบแบบนี้อยากทำแบบนี้เราก็เลยถ่าย ถ่ายเพื่อเก็บไว้ดูเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เนาะ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ